สวัสดีครับเกษตรง่ายๆสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะมาติดตามผลปุ๋ยหมักเร่งด่วนครบ7วันครับ เราจะใช้แบบไหนถึงจะได้ผลดีครับไปติดตามกันเลยครับผม การนำไปใช้งานนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือ เราจะใช้โรยรอบๆโคนต้น พืชที่เราปลูกนะครับโดยขั้นตอนแรกก็คือเราก็พรวนดินนะครับ พรวนดินให้ดินมันนุ่มนะครับ ให้ระบบรากเขา สามารถหากินได้ง่ายๆนะครับจากนั้นก็โรยปุ๋ยหมักเร่งด่วนที่เราทำไว้นี่นะครับเนี่ยบางๆครับ แค่นี้ครับ7วันนะครับครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนในแปลงผักนะครับอย่าง ผักบุ้งจีนที่ผมปลูกนี่นะครับผมจะเว้นช่องว่างไว้เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะใช้เสียมนะครับเสียมเล็กๆนะครับพรวนดินนะครับ นี่ครับ เซาะตามร่องพวกนี้นะครับเนี่ย จะทำให้ดินมันโปร่งนะครับ ดินมันโปร่งทีนี้พอเราปุ๋ย ลงไปปุ๋ยหมักลงไปปั๊บเนี่ย ปุ๋ยหมักก็จะไปอยู่ในร่องที่เราพรวนไว้ตรงนี้นะครับ จุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในปุ๋ยหมักนะครับก็จะแทรกซึมลงไปในดินนะครับช่วยย่อย พวกซาก พืชซากสัตว์ต่างๆนะครับ ออกมาเป็น สารอาหารให้กับ พืชผักเราได้กินครับ แบบนี้ งามครับแบบนี้ครับงามและยั่งยืนด้วยครับ เห็นไหมครับ ทำง่ายๆนะครับแค่7วันเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้งานได้แล้วครับ แถมแบบนี้นะครับมันจะให้ความชุ่มชื้นกับดินได้นานครับ นี่ครับ ส่วนแปลงผักชีลาวตัวนี้ครับเนี่ย ผมก็เว้นช่องว่างเหมือนกันนะครับผมก็จะพรวนดินแบบนี้นะครับ เพิ่มความโปร่งของดินได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ยิ่งพอเราพรวนดินเสร็จปั๊บเราใส่ปุ๋ยหมักเร่งด่วนลงไปมันจะมีแกลบใช่ไหมครับ มันก็จะไปแทรกซึมในดินที่เราพรวนนะครับ เท่ากับดินมันจะเพิ่มความร่วนของดินมากขึ้นนะครับ จุลินทรีย์ก็อยู่ในดินนะครับครั้งต่อไปดินของเราก็จะอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนผักไหนที่พรวนไม่ได้นะครับเนี่ยระบบรากยังไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็ใช้วิธีการโรยบางๆครับ ส่วนถ้าบ้านใครนะครับ นึ่งข้าวเหนียวครับมักจะมีน้ำสาวข้าวใช่ไหมครับหรือข้าวเจ้าก็ได้ครับมันจะมีน้ำล้างข้าวน้ำแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาผสมน้ำครับ ผสมน้ำราดรดได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นน้ำประปาที่ผมขังไว้นะครับ เพื่อให้คลอรีนมันระเหยนะครับ ผสมน้ำง่ายๆแบบนี้ครับ ใครสะดวกหมักก็หมักครับถ้าใครไม่สะดวกก็คือใช้สดๆแบบนี้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ดีกว่าเททิ้งเปล่าๆนะครับ สังเกตเวลาเราราดรดนี่นะครับ ต้นไม้เนี่ยมันจะได้สารที่อยู่ในข้าวนะครับ ก็ข้าวอุดมสมบูรณ์เลยครับ มันจะงามขึ้นมาใบเขียวงามขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ รดได้บ่อยๆครับ น้ำซาวข้าวนะครับ มีเมื่อไหร่ก็รดเมื่อนั้นครับรดผสมน้ำปกตินี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นหอมก็งามขึ้นมาเลยครับ แต่เสียดายตรงนี้แดดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่กระเทียมก็ใบงามครับ หนึ่งแปลงแค่นี้ครับ เราก็สามารถ ปลูก กินได้ในครัวเรือนได้สบายแล้วครับ ที่เป็นผักบุ้งนะครับ เราก็โรยปุ๋ยบางๆแบบนี้ครับ นี่ครับโรยปุ๋ยบางๆแบบนี้ จริงๆตัวนี้ตัด รับประทานได้แล้วนะครับ เนี่ย ยาวพอแล้วครับ นี่ครับ มันอยู่โดนแดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็เลยออกยาวๆนิดนึงนะครับ ส่วนนี้จะเป็น ผักขะแยงครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ กินยอดเสร็จก็เอาต้นมันมาชำนะครับ ก็ได้งามแบบนี้นะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะทำวิธีการชำให้ชมครับ นี่ครับ จากนั้นอย่าลืมนะครับรดน้ำตามครับ รดน้ำตาม 7 วันใส่ครั้งหนึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราประยุกต์ใช้งานก็คือใช้ผสมดินปลูกครับ นี่ครับปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับ โดยอัตราส่วนผสมของเราที่ใช้นะครับ ก็จะมี ดินใบก้ามปู1ส่วนครับ ดินผสมแกลบดำ1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักเร่งด่วน ครึ่งส่วนครับ ส่วนใครที่ไม่มีดินใบก้ามปูไม่มีดินแกลบดำก็ใช้ดินร่วนปกตินะครับ2ส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักเร่งด่วนอีกครึ่งส่วนนะครับ หรือ1ส่วนได้เลยนะครับตัวนั้นนะครับ นี่ครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราก็สามารถนำมาใส่ในกระมังแบบนี้ครับ ปลูกผักชีปลูกต้นหอมปลูกได้ทุกอย่างครับ แบบนี้ดินจะโปร่งครับงามเลยครับ อันนี้ผักชีผมเพาะลืมครับ ไม่มีเวลาขยายครับ มันก็เลยออกรากออกยาวๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีครับ แบบนี้ยังพอใช้ได้ครับ แสดงว่าอัตราการงอกดีครับแบบนี้ แล้วเราก็กลบดินบางๆแบบนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ แค่นี้ ก็ สามารถรดน้ำนะครับรดน้ำแล้วก็เก็บไว้ในที่โดนแดดนะครับ ได้สบายเลยครับ แค่7วันก็งอกให้เราชมแล้วครับ นะครับ จากนั้นเราไปเก็บในที่มีแดดนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ